กลับไปที่การเมืองหน่อยไหม
อ่ะการเมืองเนี่ย
ไปที่ครูหยุย
อ่ะครูหยุย
นี่ไปเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ค่อยว่ากันก็แล้วกัน
ได้ได้ได้
ทีนี้อย่างนี้ ครูหยุยเป็นคนที่ผมผิดหวังมากนะ
เฮ้อ
คือสมัยก่อนนะสมัยก่อนนานมากเลย
ต้องบอกสมัยก่อนเลยนะ เออ
ผมชื่นชมครูหยุยมากนะ ครูหยุยเป็น NGO ทำงานทางด้านเด็ก
ใช่
เป็น NGO ที่เคลื่อนไหวเรื่องสิทธิเด็กเรื่องการดูแลเด็กเรื่องการคุ้มครองเด็ก ก็ ครูหยุยเป็นที่รู้จัก ในบทบาทนั้นจริงๆวันหนึ่ง
NGO ชัดกับเด็ก
ผู้มีอำนาจทางการเมืองประสงค์ที่จะผูกมิตรกับ NGO บางกลุ่ม
อืม
วิธีการผูกมิตรก็คือให้ตำแหน่งทางการเมืองแก่แกนนำ NGO บางคนเพื่อดึงไว้เป็นพวกแล้วก็ดึงได้สำเร็จด้วย ครูหยุยเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสวแล้วก็เป็นสมาชิกสภาโอ๊ย ยาวเหยียด
แต่งตั้ง
แต่วันนี้ครูหยุยไม่เหมือนครูหยุยคนที่ผมเคยรู้จักเมื่อสัก10 ปีที่แล้วนะ ผมก็งงๆอ่ะเอาตัดกลับมาที่ล่าสุดดีกว่า ไล่ไปไล่มา
เอาเลยเข้าประเด็นเลยว่าครูหยุยทำอะไร
อ
อะไรที่ทำให้คุณดนัยต้องเอ่ยถึง
ยู่ๆใน Facebook ของวุฒิสภา
ค่ะสว
ก็ได้เอาคำบางคำของครูหยุยมาทำเป็นอินโฟกราฟิก
ค่ะ quoting คำพูดใช่ไหม
แล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook ของวุฒิสภา Facebook ขององค์กรนะ
ค่ะ ของวุฒิสภาเลยนะ
เป็นเพจขององค์กรเลยนะ
อืม
เป็นเพจที่เป็นทางการเป็น Official เลยนะ ไปดูสักนิดสิครับว่า ถ้อยคำอย่างไรที่ ครูหยุยพูดแล้วก็มีการหยิบฉวยมาทำเป็นอินโฟกราฟิกแล้วก็โพสต์ขึ้นเพจของวุฒิสภา
นี่เลย
ข้อความดังนี้ครับ
การเมืองในระบอบรัฐสภามีรัฐบาลทำหน้าที่บริหารประเทศมีฝ่ายค้าน ไว้ตรวจสอบถ่วงดุลแต่สำหรับประเทศไทยยังมีอีกฝ่ายคือ ฝ่ายแค้นมีไว้สำหรับถ่วงความเจริญของชาติลงชื่อครูหยุยวัลลภตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา 4 มิถุนายน 64
โอ้โห สุดยอดเลย มีคนตั้งคำถามเข้าไปเม้นในท้ายอินโฟกราฟิก
อ่ะแน่นอน
คอมเมนต์ในเชิงตั้งคำถามเอากับวุฒิสภาว่า เพจนี้เป็นเพจทางการ
แล้วทำไมถึงเอา coding ของสมาชิกบางคนที่พูดแบบนี้
เพจนี้เป็นเพจทางการนำเสนออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มาขึ้น เออ
เพจนี้เป็นเพจของทางการ
ถ้าเพจส่วนตัวไปอย่างนะ
ใช่นี่เพจทางการ
นี่เพจทางการเพจองค์กรเอางี้ดีกว่าเป็นเพจขององค์กรถือว่าเป็นองค์กรอะ
เพจองค์กร และเป็นองค์กรที่เป็นเสาหลัก
ระดับประเทศ
ของระบบด้วยก็คือวุฒิ
คือต้ องวางตัวให้อย่างน้อยให้ทุกฝ่ายยอมรับอะไม่ใช่มาอย่างเงี้ยคนก็อาจจะมองว่าเอ็นเอียงได้ถูกปะ
เล่นการเมือง
เออเล่นการเมืองมากไปหรือเปล่าแต่มีคนบอกแบบนี้คุณดนัย ครูหยุยเป็นแบบนี้มานานแล้วแถวบ้านเขารู้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอา ครูหยุย โพสต์อย่างนี้แม่ สุดยอดเลยการเมืองในระบอบรัฐสภามีรัฐบาลทำหน้าที่บริหารประเทศมีฝ่ายค้านไว้ตรวจสอบถ่วงดุล
ตรวจสอบ และมีฝ่ายแค้น
แต่สำหรับประเทศไทยยังมีอีกฝ่ายก็คือฝ่ายแค้น
ฝ่ายแค้นถ่วงความเจริญ
มีไว้ถ่วงความด้วยความเคารพนะ ที่อาจารย์สมชัยศรีสุริยากรอดีตกกต.ออกมาเม้นท้ายอินโฟกราฟิกของครูหยุยเม้นว่า อ่านแล้วคันสวมีไว้ทำไม
เออ ตอบซิตอบสวมีไว้ทำไมนะคุณดนัยตอบคนแรกก่อนเลยสวมีไว้ทำไม
ก็นั่นสิผมยังสงสัยอยู่
นี่อยากรู้มากอยากรู้จริงอ่ะสวมีไว้ทำไมไหนคุณดนัยตอบนำร่องหน่อยเดี๋ยวจะได้คิดออก
แล้วมีไว้ทำไมอ่ะ ก็มีเอาไว้ค้ำ <laughs> ฐานสร้างความมั่นคงให้กับรัฐบาล
ใครใคร อืม
ผมก็ยังงงๆอยู่เนี่ย
อ่ะพอไหมพอไหม
พอแล้วมั้งเอา
อืม
ครูหยุย โอ้โหไปไกลนะครูหยุย
เออ
ไม่ใช่ครูหยุยคนที่ผมเคยรู้จัก
ต้องถามคนที่โพสต์หมายถึงแล้วคนที่เอาขึ้นน่ะ คนที่เอาขึ้นน่ะข้อความเนี้ยคิดยังไง
มันเป็นเพจของทางการนะ สุดยอดอ่ะมีอะไรจะเติมไหมครับ
เกมอำนาจไม่มีแล้วล่ะประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
อ่ะไปอ่านกันเองแล้วกันไม่ขออนุญาตอ่านเดี๋ยวจะไปก้าวล่วงครูหยุยเขาซะ
นะ อย่าประเดี๋ยว
นะเพราะยังไงครูหยุยก็อาจจะยังเป็นที่รักที่เคารพของใครหลายๆคนบางช่วงบางจังหวะมันก็อาจจะมีเหตุผลของเขา ซึ่งเราก็ตอบแทนไม่ได้